สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำปี่แอ่วหนูจากเป็ดของเล่นลูกที่เราฮิตกันนะครับตัวนี้ผมได้มาราคา29 บาทนะครับของเล่นลูกสาว ก็ขโมยฉกลูกมาตัวหนึ่งนะแล้วก็พอเราแกะออกมาแล้วเนี่ย ก็จะม้างออกมาใช้วิธีไหนมาก็ได้นะครับไส้ในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวกำเนิดเสียงจัดการดึงออกไม่มีเกลียวไม่มีอะไรเลยแล้วข้างในก็จะเป็นปี่แบบนี้ครับ จัดการสลับนะครับกลับเลยกลับด้าน จะกลับไม่กลับก็ได้บางทีเราซื้อ44แล้วก็ไม่ต้องกลับนะครับเพราะกลับปุ๊บมันก็ได้44อยู่ดี ถ้าไม่กลับก็นอนบ้านเจ้ามือ สิ่งสำคัญก็คือหลอดกาแฟครับตัดประมาณ3นิ้วครับความยาวก็3นิ้วอาเกล่าเราจะทำดีที่สุดประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยเหมือนเขาเกิดมาคู่กันนะจัดการเสียบเข้าไปฝั่งลิ้นปี่นะครับที่เป็นเนี่ย ฟรับไม่ถนัดครับมือเริ่มสั่นแล้วหิวเข่า เอื้อว่ะ แล้วก็กลับเข้าไปในรูเดิมครับแบบนี้จัดการเป่าเอ้ยดูดได้เลยครับ ดูดเบาๆนะครับกลางคืนแบบมันเงียบสงัดอยู่แล้วเราไม่ต้องดูดแรงมากก็ได้ดูดง่ายกว่าการชายอีกบอกตรง จะป้องจะยังไงก็ได้แล้วแต่เทคนิคครับส่วนถ้าใครแบบชอบประมาณนี้ละยกขึ้นยกลงนะ จะใช้แบบนี้ก็ได้หรือมือป้องก็ได้ก็จะเอาเทปก็ได้ครับจบแล้วสำหรับปี่แอ่วหนูในงบ30 บาทขอบพระคุณที่รับชมครับ